มาแล้วครับผมวันนี้เราจะมากินอาหารสีม่วงและสีเหลืองนะครับทุกคน
ของฉันน่ะสีม่วง ของฉันน่ะสีเหลือง
ส่วนของหนูสีม่วงและสีเหลือง ก่อนอื่นอันดับแรกมากินขนมกันก่อนเลยทุกคน
เหลือง
ม่วง
สีม่วงกินเลย ต่อไปสีเหลือง
ต่อไปกินสองสีเลย
โอ้ยแขนโอ้ย
โอ้ยติดคอ
ติดคอ
เห็นทีต้องเอาน้ำมากินซะแล้วหยิบเลย
เน่สีเหลืองเน่สีม่วงว้า
เอามาเนี่ย
มันซ่ามันดีดโว้ย อย่าเอาไปเล่น
ไปเลยไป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  ต่อไปเรามาดื่มนมเพื่อสุขภาพกันเลยนะน้องๆทุกคนเชิญ
ปากหลอดแล้วนะคะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยว เขย่าก่อนสิ เรามาดื่มกันเลยทุกคน อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม
เอาเข้ามาใกล้ๆเอาเข้ามาใกล้ๆอร่อย
เอามานี่
อย่า
ลืม
กดไลค์
กด
ซับสะ
ใคร
ด้วยนะ
ครับ
สวัสดีค่ะอยู่ในช่อง
ปิ่นหยก Family TV
วันนี้เราจะมากินอาหารตามสี
ของพี่นกยูงสีชมพู
ส่วนปิ่นมุกก็สีเหลือง เพื่อนๆมาดูซิว่าของใครจะอร่อยกว่ากัน
ต้องเป็นสีชมพูของพี่นกยูงแน่ๆเลยเรามาเริ่มกันเลยเริ่มจากออเดิร์ฟ
นี่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเหมือนกันซะด้วยแถมเป็นแท่ง stick เหมือนกันด้วย
มาแกะกันเลยปิ่นมุก นี่ของพี่นกยูงก็อร่อยเหมือนกันแหละ เพราะว่าเป็นรสสตรอเบอรี่
นี
นี่่ หอมสตรอเบอรี่มาก สตรอเบอรี่แน่นมาก ฟังเสียงนะทุกคน
ของหนูก็ไม่แพ้หรอกพี่นกยูง นี่บิสกิตแท่งรสดั้งเดิม สมกับเป็นรส original
พี่นกยูงขอกินด้วยสิ
ไม่ได้ พี่นกยูงวันนี้ต้องกินสีชมพูเท่านั้น
งั้นเอาอย่างนี้ละกัน มาม่าเผ็ดซัมยังซองสีชมพู
ของหนูก็มีเหมือนกัน นี่มาม่าเผ็ดรสชีสซัมยัง
นี่ พอไปต้มมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ห่อสีชมพูรสคาโบนาร่า
ส่วนของหนูห่อสีเหลืองรสชีส
มากินกันเลยปิ่นมุกว่าของใครจะอร่อยกว่ากัน อร่อยมากๆหอมคาโบนาร่า
นี่ชีส เผ็ดแต่ว่าหอมรสชีสจังเลยอะของหนูอร่อยกว่าพี่นกยูงแน่ๆเลย
เป็นไปไม่ได้หรอกปิ่นมุกของพี่น่ะอร่อย5 ดาวเลย
โอ้กินอิ่มแล้วอะพี่นกยูงงั้น เรามากินของหวานตบท้ายกัน
ชน ว้าว
พี่นกยูงของหนูเป็นน้ำผึ้งแถมมีไข่มุกน้ำผึ้งด้วย เรามากินกันเลย
เรามากินกันเลย
หอมน้ำผึ้งแถมมีไข่มุกน้ำผึ้งด้วย
ของพี่นกยูงก็อร่อยเหมือนกันสำหรับคนที่ชอบหวานหวานเปรี้ยวๆต้องชอบแน่ๆเลย
เพื่อนๆชอบของกินสีไหนคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ
เชียร์พี่นกยูงด้วยนะทุกคน
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องปิ่นหยกแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดี
สวัสดี
มาแล้วกับคลิปอาหารสีสีม่วงปะทะ
สีเหลืองเฮ้ยสีแดงเฮ้ยสีเขียวเฮ้ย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 ถูกแล้ว
ทำอะไร เนี่ยลูกพี่
เอ้าเราต้องกินสีเหลืองอย่างนั้นเหรอเนอะ
นี่ของผมอะอาหารสีเขียว
ส่วนของหนูน่ะ สีม่วง ของลูกพี่อ่ะมีอะไรบ้างของหนูอ่ะมีเยลลี่รสสตรอเบอรี่ว้าว
ของฉันน่ะรสเลมอนนะ
เรามาฉีกพร้อมกันเลย โอ้ของฉันน่ะเป็นเยลลี่สีเหลืองล่ะถึงจะไม่ใช่สีเขียวแต่ว่ามันก็อร่อยเหมือนกันล่ะ เอาดีๆนั่นดอง
ได้ครับพี่
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยวู้วู้ วู้ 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 โอ้ย
งั้น อร่อยจริงๆเลยอร่อยไม่แพ้ของพี่หรอก
งั้นเราไปกินอันใหม่เลยก็แล้วกันนี่ นมเปรี้ยวผลไม้รวม
สีเขียว
นี่สีม่วงบลูเบอร์รี่
ชน
เฮ้ยเขย่าก่อนดื่มเด้
เฮ้ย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 
ทำสมาธิให้ดี
ขอพักเหนื่อยสัก5 นาทีนะทุกคน
เฮ้ย นี่เธอ พกสีม่วงอีกอันเหรอเนี่ยฉันไม่มีเฮ้ย ช้อน เออ เฮ้ย เอายกหน่อยเลยยกหน่อยเอ้ยยกหน่อยนั่งนานแล้วเอ้ยเอ้ยชนชนชนเอ้ย ชนชนโจโซสีเขียวสีเขียวจงเจริญ กินเลย เอาหายไปไหนหมดเนี่ยดีนะเนี่ย แอบใส่เสื้อไว้ก่อนนะ <laughs> ไหน นี่ช้อน นี่ นี่ เป็นไงเรา กินเลย อย่า
ลืม
กด
ไลค์
กด
ซับ
สะ
ไค
ด้วย
นะ
ครับ อย่ากด
กดดิ
กดกด
กดเลย
กด
นี่ขนมของฉันวันนี้ปิ่นมุก มันเต็มไปด้วยสีฟ้าสีน้ำเงินสุดเท่ โห เท่ที่ไหนกันอะดูฉันนี่ สีส้มอะเท่กว่า งั้นมาแข่งกันมาว่าของใครจะอร่อยกว่ากัน เริ่มเลย ของฉันนี่ น้ำบูฮาวายแสนอร่อย ของฉันน้ำชาไทย หอมนมมีความเป็นไทยมากเลย แล้วขนมของเธอมีอะไรบ้าง เอามาโชว์สิ นี่เลย เอาไอติมก่อนเลย ของเย็นๆยั่วๆ นี่ของฉันอะก็มีไอติมเหมือนกัน ว้าว โอ้ ไอติมโอวัลตินคันชี่ไง นี่ของฉันแบบโคนด้วยเป็นมุกชน ของฉันน่ะกรอบๆเลยข้างนอกเคลือบช็อกโกแลตด้วย โอ้ของฉันน่ะก็เคลือบช็อกโกแลตวานิลาเหมือนกัน ข้างนอกมันก็เลยกรอบแบบของเธอไง ต่อไปมากินขนมกันดีกว่า ของฉันน่ะมีเบนโตะของฉันก็มีเบนโตะเหมือนกัน งั้นกินเลย ชน นี่ของฉันน่ะมินิโอริโอ ของฉันน่ะเล่ห่อใหญ่กรอบแถมหอมบาร์บีคิวด้วยใบหยก หุยเห็นแบบนี้มันเยอะนะ ของฉันน่ะคุกกี้สอดไส้ครีมแสนอร่อย ข้างในซองอ่ะเยอะมาก ในซองอ่ะไม่มีลมนะข้างในอ่ะ นี่ ว้าว นี่ปลาเส้นทาโร่ แคลอรี่น้อยแถมดีต่อสุขภาพด้วย นี่คุกกี้ทานกับอะไรก็อร่อย สีไหนก็อร่อยหมดนั่นแหละ แต่ถ้าจะให้อร่อยอ่ะต้องกินสีประจำวันแบบนี้ ใช่ค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปิ่นหยก Family TV ด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย